ให้เด็กสยามทายกันว่าโลโก้นี้คือของอะไร
ให้ทายว่านี่คือโลโก้ของอะไร
แอปเปิลครับ
แน่ใจเหรอ
ฝรั่งอะไรดี
ฝรั่งเราเล่นแอปเปิลก็ได้เก่งมากครับ ให้ขอบคุณครับ ก็ให้ไงตอบถูกวิ่งครับทายว่าโลโก้เนี่ยของอะไร
ใช่ไป
ใช่หรอ
โพชั่นไงตรงนี้เป็นรูปหัวใจ
น่าเอาดีๆสายตามีปัญหาปะเช็คสายตาก่อนไหม
อ๋ออาดิดาส
โอ้ยเก่งมากเลยอันนี้คือรางวัลนะครับไปกันต่อ Google
ชาแนล
Chanel ไม่ใช่เลย Gucci ครับจบให้ทายว่านี่คือโลโก้ของอะไร
แล้วพอชั่นค่ะตามเพื่อนเลยค่ะ แล้วพอชั่น
เฮ้ยใจแล้วใช่ไหม
ก็หนูใช้อยู่ใช้ทางใช้กันใช้เซรั่มด้วย
เก่งมากให้ทายครับนี่คือโลโก้ของอะไรพอละดูแป๊บเดียวพอ ถูกต้องครับเก่งมากเลยนี่ครับสตาร์บัคเอาไปแลกซื้อได้แก้วหนึ่งคือโลโก้ของอะไร ตอบที่ถูกต้องนะครับอีไหนไม่รู้ไปไหนแล้วเมื่อกี้บ๊ายบายครับ
โตโยต้าป่ะครับ
โตโยต้
โตโยต้ใช่โตโยต้
ใช่มันคือโตโยต้เอ้ยใช้จริงขอสัมภาษณ์หน่อยสบู่
ชื่อเกมอะไรสักอย่างนี่แหละพี่
อะไรนะครับสบู่อะไร ที่เป็นสีม่วงๆปะ
เออสีม่วงๆก้อนกลมๆกลิ่นองุ่น
อ่าจะมีกลิ่นอะไรจะมีกลิ่นอะไร เฮ้ยหอมไหม
หอมมากเกรป
เฮ้ย
อ่ะกัดกัดอะไร เอสโซ
<laughs>